สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHOTOYs แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวกันที่กล่องนี้นะฮะจะเป็นงานของ Digimon Adventure นะฮะกับของค่ายอะไรเอ่ย bandai เหรอ Namco Bandai เนาะมันจะเป็นออกกล่องสุ่ม นั่นเองนะฮะออกมาทั้งหมด2 4 6 7 8 ทั้งหมด8ตัวมีตัวรับ1ตัว นะฮะจะเป็นของ Digimon เป็นของ Top Toy เหรอไม่ใช่ On Top Toy นะฮะ <laughs> อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าของค่ายอะไรแต่ว่าเป็นงานดีมากๆมาเรามาแกะกล่องกันดีกว่า กล่องของผมสภาพฮะอย่างที่เห็นนะ บาดเจ็บสาหัสค่อนข้างเยอะ นะฮะกล่องด้านหน้าจะขาดหมดแล้วด้านข้างจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ เนาะ ข้างในนะฮะเขาจะมีแยกออกมาให้ทั้งหมด8กล่อง แบบนี้ ซึ่งกล่องเนี่ยมันจะเป็นกล่องสุ่ม ให้ดู นี่ มันจะมาเป็นกล่องสุ่มแบบนี้นะฮะหน้ากล่อง ด้านข้างก็จะบอกรายละเอียดของตัวทั้งหมดนะฮะ ด้านหลัง ฮะอีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนาะ นี่ประมาณนี้3 6 7 8ตัวรับเป็นรู้สึกจะเป็น ตัวนี้แหละอากุมอนแต่ว่าจะเป็นสีดำ ซึ่งเห็นผมหลายๆคนเขาไม่ค่อยอยากได้กัน เคยเขาบอกว่าอยากได้สีเหลืองกันมากกว่าเดี๋ยวเราแกะแบบ สวยๆงามๆนะฮะไม่ฉีกกล่อง ผมขออนุญาตแกะกล่องทิ้งไว้ทั้งหมดก่อนแล้วกัน แล้วเรามาลุ้นกันด้วยกันทีเดียวเลย นี่ มาแกะเรียบร้อย8กล่องเราไล่ทีละกล่องเลยแล้วกันตัวนี้นี่ ตัวแรกนะฮะอันนี้เขาไม่ได้มีการ์ดบอกเนอะว่าเป็นตัวอะไรคือเราต้อง แกะดูเลยนี่ อย่างตัวแรกเป็น เขาชื่ออะไรอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะ มันจะมีชื่ออยู่แต่ว่า <laughs> มันเป็นภาษาจีน นะฮะอย่างตัวเนี่ย เป็นปิโยมอนปะ จำไม่ได้จะเป็นนกนะฮะ คือตัวชุดเนี่ยจะเป็นตัวของชุดของ Digimon แต่ว่าตัวหน้าคนเนี่ยจะเป็นหน้าของเจ้าของตัว Digimon ที่เขาเป็นเจ้าของนั่นเองฐานนะฮะจะเป็นดิจิไวท์มาให้แบบนี้ น่ารัก นี่ นะฮะ ก็คือจะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะใส่ฐาน นี่ ชึบ นี่ น่ารักนี่ รายละเอียดดีนะตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่อันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองฮะไม่มีการ์ด เป็นตัวนี้ นี่ น่ารัก ดูดิ อย่างที่ลืมบอกฮะ ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆ การ์ตูนมันนานมากนะฮะ ผมไม่ได้ตามด้วย เดี๋ยวเราใส่ฐานก่อน นี่ นะฮะ สอง ตัวที่สาม นี่ตัวที่สามเป็นตัวนี้ น้องแว่น น่ารัก เขาบอกว่าตัวเนี้ยตัวลับออกง่ายกว่าตัวธรรมดาอีก อันนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ นี่สายฐานเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวที่สี่ นี่น่ารัก นี่ ชุบ อย่าถามชื่อนะฮะ โอ้ผมจำไม่ได้จริงๆ ฐานใส่ยากอยู่เหมือนกันนะ ตัวที่ห้า ไทจิ ผมไม่ได้ตัวลับครับ <laughs> ทำไมรู้สึกดีใจ <laughs> เป็นไทจินะฮะ กับอากุมอนนั่นเอง น่ารักนี่เห็นไหม ชึบ นะตัวที่6ใช่ป่ะ 5อันนี้เป็นตัวที่6 ตัวที่6เป็นตัวนี้นี่ ชุบ น่ารักทุกตัวนะจริงๆแล้วอ่ะ ใครชอบ Digimon ชุดนี้ผมถือว่าโอเคเลย ไม่รู้ว่ายังมีของอยู่ไหมเดี๋ยวผมสอบถามมาให้เผื่อจะหามาให้หน้าร้านนะฮะ นี่ ตัวที่7นี่ตัวที่7เป็นตัวนี้ นะฮะ น่ารักอ่ะน่ารักทุกตัวเลย นี่ตัวที่7แล้วแล้วก็ตัวสุดท้าย ชื่อนะตัวสุดท้ายการูลูมอน นี่ น่ารัก นี่ตัวนี้สวย นะโคตรเท่เลย เรียบร้อยนะครบ8ตัวแล้วฮะอันนี้เราก็คือมาแกะ ให้ดูเฉยๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไร <laughs> จริงงานของ Digimon นะฮะตัวเป็นกล่องสุ่ม นะฮะของค่ายอะไรผมไม่แน่ใจ BenQ เป็น VNQ สักอย่างหนึ่งนะฮะ ทั้งหมด8ตัวนี่ นี่ฮะ8ตัวเรียบร้อย นี่เห็นกันชัดไหมเอ่ย ก็จะวางลำบากลำบากหน่อยนะ <laughs> นี่ ถือว่าน่ารักทุกตัวเลย นะฮะ นี่ ใครชอบตัวละครไหนก็ ต้องเลือกเอาละฮะเพราะว่าเป็นกล่องสุ่มนะฮะอันนี้8ตัว รายละเอียดต่างๆถือว่าดีตัวก็กำลังน่ารัก เหมาะกับกล่องสุ่มอยู่นะฮะตัวทุกตัวเนี่ยไซส์ผมเอาเฉลี่ยให้ดูแล้วกัน นะฮะมันจะอยู่ประมาณ9เซน เนี่ยฮะถึงประมาณเนี้ยจะอยู่เฉลี่ยประมาณ 8-9 เซนนะฮะแต่ละตัวก็จะรายละเอียดของชุดของเขาไม่เหมือนกัน ตัวละครที่อยู่ข้างในก็คือจะเป็น ตัวละครที่เป็นคนสวมชุดของ Digimon อยู่เนอะ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกงานนะฮะที่เรามาแกะให้ดูกันในวันนี้กับงานกล่องสุ่มของ Digimon นั่นเองถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันฮะวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูประมาณนี้เนอะ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHOTOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ